เรือ SEABEAT นั้นหลุดลอยไปไกลยี่สิบเซ่ไม่เลยนะครับ
อืม
ตอนนี้เขาก็ตามหากันจนตอนนี้พบแล้วแล้วก็พากลับมาที่อ่าวฉลองโดยความปลอดภัยนะครับผมไปแลกกันนะครับ บรรยากาศการค้นหาเรือ SEABEAT นะที่ว่าเขาประสบเหตุคือลมแรงจนเชือกโพกเรือนี่ขาดทำให้เรือหายไปจากอ่าวฉลองนะครับ การค้นหาในทางซ่อนชนภาคสามเขาได้รับความร่วมมือจากสื่อมวลชนเนี่ยประชาสัมพันธ์ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับและก็ทางด้านตำรวจน้ำนี่ก็ได้นำเรือออกค้นหาตามพื้นที่ต่างๆ พร้อมกับประชาสัมพันธ์ในว่าช่วยกันสังเกต และก็แจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับ
อืม
จนกระทั่งเวลา บ่ายสองครึ่งนะครับผม
อืมค่ะโดยแรกวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะเรือของบริษัทนนทศักดิ์ก็ได้แจ้งเบาะแสว่าพบเรือตามลักษณะตามที่ภาพประชาสัมพันธ์ก็คือเรือลำนี้เนี่ยแหละลอยตามกระแสลมในลักษณะขว้างคลื่นและก็ไร้คนควบคุมนะอยู่บริเวณระหว่างเกาะยาวกับเกาะพีพีทางด้านเจ้าของเรือก็เมื่อทราบข้อมูลข่าวสารแล้วก็นำเรือไปตามพิกัดที่ได้รับแจ้งจนกระทั่งว่าพบเรือของตัวเองนี่ก็ลอยไปตามกระแสลมก็ได้เข้าทำการควบคุมเรือแล้วก็นำเรือมาอย่างอ่าวฉลองให้ได้อย่างปลอดภัยค่ะทางซ่อนชนผักสร้างก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะคะแล้วก็สังกัดที่ที่ช่วยประชาสัมพันธ์กันอย่างเต็มที่จนว่าการค้นหาครั้งเนี้ยสำเร็จแล้วก็ขอบคุณบริษัทนนทศักดิ์ที่พบเห็นแล้วก็แจ้งเบาะแสจนสามารถนำเรือกลับได้กลับมาได้อย่างปลอดภัยค่ะอืม
อืมครับ อืมเล่ได้แผ่นเทเหล็กเดียวก็ยังแต่บอกว่าลอยไปอยู่ว่าง กอยาวกับกอพีพีคือแก่ข้าวกระบี่เหล่านั้น
กับ กับก็พีพี่ อืม
ก็ทางคลื่นทางลมก็พาไปไกลพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะ
ค่ะ